สำหรับใครที่สนใจเติมเกม MIR4 ทางเรามีร้านจอนชาวไร่ให้บริการ ถูกสะดวกปลอดภัยการันตีโดยช่องผมเองนะครับ ที่สำคัญเลยมีเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายด้วยนะไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ MIR4 Conmaster และอื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่คุณผู้ชมนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะ มีเพจไลน์เบอร์โทร สาม ช่องทางเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับผม
นับถอยหลังแล้วนะครับ
สามสองหนึ่ง เข้ามาเลยครับทีมงาน จริงกันหมดแล้ว
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับวิ่งเข้ามาเลยครับวิ่งเข้ามาเลยครับ
เมดขึ้นหินนะครับ
ประจำ
โอ้ย
เมดขึ้นไปยืนบนหินเลยนะครับเข้ามาแล้วเมดขึ้นไปยืนบนหินเลยนะครับ
โดดเข้ามานะครับโดดเข้ามา
มาแล้วมาแล้ว
สาด skill ไปเลยครับสาด skill ไปเลย
เงียบมากเลยทำไมเขาแบบดูน้อยๆปะ
เขากำลังจะโถมนะ
หน้าประตูมี เอ็กซ์ สาม ดูมเดย์
อืม ไม่เห็นมีเลทเลยจะเชื่อ
เอมิเรตมาแล้วนะโชว์
โอเค
อ่าเซเซเลนเดียมาด้วยเซเลนเดียเอมิเรต เอ็กซ์ สาม ดูมเดย์สี่กิวตอนนี้
ไป ใช่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหหายไปตั้งแต่ประตูแรก
อย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งตามมาอย่าวิ่งตามมันมา ก็คือตีมันไม่ต้องวิ่งตามมันนะครับไม่ต้องวิ่งตามมันออกมาถ้ามันวิ่งถ้ามันวิ่งวิ่งกลับอะครับ
ไม่นิ่งนะไม่นิ่งนะ
ครับจริงครับ ใครเลือดน้อยถอยไปรีเลือดได้นะครับ โอ้โหหายหมดเลย
เติมด้วยนะครับ เติมด้วย
ตายแล้วเติมเลยนะครับตายแล้วเติมครับตายแล้วเติม
โอ้ ร้อยหกสิบกว่าคิว
โชว์ ไทเกอร์ดูตัวหลุดด้วยนะไทเกอร์
เข้ามาแล้ว
มันโถมแล้วดูด้วยนะดูด้วยนะ
เข้าไม่ได้พี่ตัวหลักยังติดคิวอยู่ชั้นสามอยู่เลย
กลับไปเติมนะครับ ไปเติมเลยนะครับ
ตายแล้วเติมนะครับ ตีเข้าไปได้แล้วใช่ไหม
โชว์โชว์ยังอยู่
ดูเข้ามาได้แล้วดูเข้ามาได้แล้วดูเข้ามาได้แล้ว
ตายอยู่ดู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 ต่อด้วยโดนตายโดนตาย
โอเคอยู่อยู่อยู่
ยังยัง
ยังไหวอยู่
ยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ยังไหวอยู่
ว่าครั้งนี้เราน่าจะสบายๆแหละดูแล้ว
ใช่
ใช่
โอ้โห
เซอร์
มาแล้ว
ตุยแล้ว
สวยงามนะ
เหลืออีกสองนาทีเท่านั้นนะครับอีกสองนาทีช่วยกันกันบ้านครับ
สถานการณ์ สบายๆครับตุ่มมาตัวเดียว กำลังจะตายตายแล้วครับ เอสามตายละ
โอเค
เหลืออีกตัวหนึ่ง ตายสองครับเรียบร้อย ข้างในเอาอยู่ครับสบายๆเลย เอ็กซ์ สามตายสามครับ ข้างในเอาอยู่ครับสบายๆ
อาโกนี่มานะครับอาโกนี่เมียง
โอเค
ข้างในสบายครับข้างในไม่มีทางสู้ได้แน่นอนครับ
โอเคครับตายหมดหน้าประตู
เราได้เฮแล้วครับ
หน้าประตูจบแล้วก็ยังไม่ต้องไปไหนนะครับ ประจำอยู่หน้าประตูก่อนนะ
เราจะเอาบอสเหมืองต่อ ก็เอาได้นะ
ให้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 แบ็คแบ็คน่าจะไหวนะ
สิบวิสุดท้ายครับ
ก็เอาได้นะบอสเหมืองตอนนี้
อ่ะข้างหน้ากันกันให้แบ็คไป
ยี่สิบห้าวิสุดท้ายครับผม อ่า ชูนิ้วรอได้เลยนะครับ
นิ้วไหน
เห็นนิ้ว <laughs> นิ้วไหน
<chuckles>
เหมือนเดิมนะครับ
เออ
พิมพ์ไปอ่ะ จี จี เท่านั้นนะครับ อย่าไปฝัดอะไรหน้าโลกอย่างอื่นนะครับ
เออ สามสองหนึ่งศูนย์
โอ้
อ่าอีก
ชนะครับผม
ยังคงเหมือนเคยนะครับผม
ครับผม
อีซี่
ว่าไงฮะบอสเหมืองทีมงาน
กันกันก่อนนะครับกันก่อนนะครับเดี๋ยว
ประตูประตูหน้ายืนก่อนนะครับ
ทดสอบพี่ใครได้
น่าจะเป็นเหมือนเดิม
ยูเอ็ม
เหมือนเดิม โอ้แรงนะเนี่ย
ทำไมชี้มัน ต้นน่ะ
อะไรอะไรโอ้เราก็ไวอยู่นะเราไวอยู่นะทีมงาน
ได้แน่เลยบอสเนี่ยเลือดลดเป็นน้ำเลยอ่ะ
ระวังระวังระวัง
ระวังอย่างไร
ผมตายนะ
โอทีแปดสิบเอ็ด
โอ้โหโอ้โห
เจ็ดสิบแปด
อืมนี่คนหรือหนอนครับเนี่ย
โอ้โอ้บอกโอเกียร์ยึดหยิบเผากันตา
อ๋อเขาไปเขาไปเขาไปยุบภูเขาจันทราหนึ่งคน
ใช่
อ๋อโอเคมามาจันทาได้เหรอ
ใช
สมาชิก่ไปคนเดียว
ทำไมพี่ได้คนเดียว
<laughs>
อืม
สมาชิกไปได้คนเดียวตอนนี้
คุณเอาภาษีตัวเอง รวยเลยเออได้ทั้งภาษีได้ทั้งทุน
เติมเติมประตูหน้าด้วยนะครับใครอยู่ประตูหน้าเติมหน่อยเติมหน่อย
เอ้ย skill บอส
อือหือดอกนี้
อืม
สามหมื่นอัพเลยเหรอ
เปอร์หมดพอดี
ที่สองยังอยู่หน้าประตูอยู่นะที่สองยังอยู่หน้าประตูอยู่นะลาลูกอะ
ยัน
มันจะเอาบอสไง
ใช่มันจะบอสยันไว้ยันไว้เราตีบอสอยู่
เรากันไปก่อน
บอสเราได้แน่ถ้ายันข้างหน้าได้
ครับ
โอ้ไม่น่าใช่ครับเลือด เรือร้อยสามสิบกว่าหลอดแล้วครับผม
ลอง skill ฮะ อ่า
No no
เหลือหกสิบหลอดนะครับ สามสิบหลอดสุดท้าย
โอ้โห
โอ้โห เก็บกล่องไม่ทันตาย ตาย เวเลย ดูคนอื่นเก็บแล้วกัน